สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่สุคนเนาะมื้อนี้เฮาก็สิไปอันลกหญ้านากับแม่ใหญ่เลือดอยู่หน้าน้องทองเนาะพี่น้องไปเบิ่งหน้าเลย ว่ามันสิเขียวส่ำใดเนาะที่หว่านปุ๋ยไปแล้วพี่น้องประมาณหว่านปุ๋ยไปแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้อง เฮาก็สิไปเบิ่งอีกเนาะ เอาแล้วเนาะตอนนี้ ยางมาฮอดครัวแล้วพี่น้องบาดนี้ น้าก็มาพ่อน้ำเนาะบาดนี้ มากับแม่ใหญ่เลือด เพราะว่าเพิ่น ขายอันขายกับปุ่นแล้วเนาะ ตอนเพลเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็แม่นสองโมงแล้วไปยัก เพิ่นขายมาแล้วเพิ่นก็พาบ่พวงไปหาลกหญ้าเพิ่นเนาะ หาลกหญ้าหน้าไปเบิ่งหน้าเลย หว่านปุ๋ยแล้วว่ามันสิงามขึ้นหลายอยู่บ่พี่น้อง
ว่ามีแต่หญ้าเต็มตู้อยู่บ่จ๊ะ
ปีนี้ หญ้าจักว่า อันนี้หลายโคตรหลายไปยักลกเมื่อยเป็นเมื่อยไปยัก แล้ววันนี้ก็สิฮอดแล้วพี่น้องมาเนี่ย ฮอดน้องทองแล้วเนาะเนี่ยน้องทองอะแถวกอเตยนะแถวแถวนั้นเลยพี่น้องน้องทอง ก็จะเอามาเกี่ยวหญ้าหลายหญ้าหญ้าดกเนาะแถวนี้เนาะ หญ้ามีหลาย น้ำก็โคตรหลายเลยพี่น้องเพราะว่าฝนตกเรื่อยๆเนาะ
เลยโทรศัพท์เด้อตกเด้อ
ตก แต่ละมื้อตกเรื่อยๆเนาะ
โทรศัพท์จะตกน้ำเด้อ
ตกคู่มื้อพี่น้อง น้ำมากก็จ้ะ
หมากเลยตามเบิ่ง
น้ำมาเอาเจ้าเนี่ยน้ำจะเต็มนี่ โอ้ จะลงมีทางยางไปบ่เนี่ยดีวันนี้พี่น้องมาหอดเลยเนาะหน้าเฮา
ว่าจะลงเด้อกว่า
หน้าไฮรูปแค่นี้นะสามไฮพี่น้องตะกี้เป็นสองไฮพอเป็นแปลงขันแล้วอันนี้
เด้อหยาเด้อ
มันนูนนี่ ไฮนี่เนาะ งามอยู่เด้บัดนี้เพราะว่าเฮามาหว่านปุ๋ยเนาะ วางทิศหลังนี่ ไฮนี่ไฮยาวไฮนี่ไฮกว้างนะพี่น้องใหญ่
เบิ่งให้เลยพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่หยาเลย
นี่ หญ้านะ โอ้เต็มอยู่
หญ้าเต็มเลย
ไปบัดนี้พี่น้องเพื่อสิลกแล้วเนาะ
เด้มันก็มีแน่นอนหนังแถวนี้ก็ค่ายแน่
แถวรูปน่ะบ่มีแถวโน่นน่ะมีพี่น้องแถวทางเทิงโอ้ยสิคือสิหลายเนาะ พี่น้อง ปุ๋ยเฮาก็ขึ้นเนาะ
เออบ่มีหญ้าบันได
น้ำจนเขียวเบิดบางเนี่ยเขียวลื่นๆเบิดอ่ะพอดีมันแห้งขี้งามเนาะโอ้ เขียวๆน่ะให้ ให้นู่นเท่าน่ะ เจ้าว่าสิบ่มีหญ้าพร้อมได้บ่ยัก
พวกมันเนี่ย
ฮะ
หน้านะเนี่ย
เออเฮาได้วานให้นั่นนะ โอ้ บ่พวงวานเที่ยวกระโดดเลยว่ะ
ตัวเมื่อวานหูยหมอ
เออ
อู้ตัวสายลายลีสา
วานให้นี่บางเนี่ยโอ้เขียวลื่นๆเลยอ่ะใส่หลายเนาะวงวานอันนี้อ่ะ พ่อใหญ่ผู้เพิ่นวานบวยบวยเขียวทอบ่พวงซะมึงน่ะ
ตัวสายลายลีอันนั้นโจ๊กไปบ้านมาให้นะก็ได้
ให้บ่พวงวานได้หยัง เออให้นี่เอาวานแต่ให้นี่บ่ อ่า กระโดดอะไรเนาะ อ่า
มาทางเนื้อ
เขียวลึกลื่นค่ายุนบ่มี
ว้าที่โทรศัพท์สีงาม
บ่มีหญ้าบ่ได้เนาะ
ลูกแล้วลูกเอ้ยซ้ำนี่ก็หยาแล้วแบบมันขึ้นน่ะ ซ้ำนี่ก็ยิบออกแล้วก็แม่นว่ากันน่ะ
ค่าอยู่พี่น้อง
ซ้ำนี่ก็โลกแล้วเดี๋ยวแม่
น้ำมันยังอันนี้เบิด
อุ้ยสิกินแข้งกินขาแล้วนี่
นี่ ปุ๋ยใส่หลายบ่ห่วง หวานใส่หวานใส่บอนทีบอนหางมีเบิดพี่น้อง รอเบิ่งก่อนบัดนี้ ใครอยู่อันปีนี้บ่ หญ้าบ่หลายคือแต่แต่ละปีพี่น้องแต่ละปีโยเนาะ แม่นให้นี่เพิ่นบ่หว่านซำเลยอ่ะ หว่านไปทั่วได้ บ่ จักให้นี่บ่หว่านเบิ่งนี่ แม่นบ่จัก อ๋อ อันนี้ก็มีอยู่แต่บ่หลายปานใดพี่น้อง ห่างๆเนาะมีอันนี้ก็เนาะ มีหญ้าอยู่อันนี้ก็ ไอ้โคตรหลายเลยพี่น้องหญ้าก็
อืมอ่าน้ำคือโบกว่ะ
หญ้าโคตรหลายเลยเนาะ
อืม อ๋อให้มันหลายเนี่ย
อ๋อ กระโดดเลยพี่น้อง ปุ๋ย มันกำลังงามเนาะบ่ทันได้เต็มที่มันดอกหยัง หึงกว่านี้อีกเห็นสิงามพี่น้อง มาก็หว่านเป็น เกือบสิเข้าทิศเนาะประมาณทิศเนาะ เอาบัดนี้พี่น้องลงมือแล้วบัดนี้ หญ้าเพี้ยแม่หญ้าวะ
หาถ้ามาปีพี่น้องไงบ้างเนี่ย
สมาปีหุบผึกเลยพี่น้อง
ปีแห้งนางเรื่อยๆไปเลยปีนะ
ฝนก็สิครึ้มมาอีกแล้วพี่น้องใกล้สิตกอีกไปยังหยังมื้อนี้นะ
ตกรถ
เดี๋ยวนี้ตกคู่มื้อเนาะพี่น้องเพราะว่าพายุเข้า
ฝนดีปี ฝนดีเขาหน้างาม ถ้าเมื่อหยานกนี่ลกออกเด้อ ลวดไม่ลกแต่ฉัน
เขาเจ้าก็มาวันพุยอยู่พู้ เขาเจ้าเฮาก็หว่านเนาะ มาพี่น้องบัดนี้มาโลกกันบัดนี้
อืม
หญ้าคูดหลายเนาะให้นี่เนาะพี่น้อง ใครอยู่มื้อนี้มันบดแน่เนาะถ้ามันบ่บดน่ะสิแฮ่งสิเมื่อยเนาะ อันนี้แฮ่งแดดแดดบ่มีเนาะมื้อนี้ เพราะมันบ่ครึ้มฝน
คนก็มา
มันครึ้มฝนพี่น้อง เอ้าเหยียบเขาแล้ว หาก็มา มีเลยเพิ่นก็บ่แต่คาดำมาเพิ่นหาก็มาเบิ่งเนาะ หาก็เบิ่งหน้าเทื่อเดียวอะ
ทำแล้ว
ดำแล้วแต่คาเฮาดำแล้วฮอดแล้วบ่เดือนนะเดือนปลายเนาะ
โอ้ยยังทันหอด
บ่ฮอดหรอ
ยัง
แต่ฮอดเดือน
ห้าไปหน้านั้นคือทิศเดียวหนึ่ง วันนี้แล้วละได้ระบบทิศหนึ่ง ประมาณสองสามนะฮะเหมือนจะเขา
เดี๋ยวเขาเดือนแล้วนะ เดี๋ยวเขาเดือนแล้วพี่เนาะ โอ้ไฮนี่ดกไปเลยเนาะหญ้านะ
อันโลกอามาได้แจมนี่ ปินกับมาหาแม่ทั้งแจ
ไก่ก็โคตรร้ายเลยพี่เนาะ มันเป็นหมาเขาเจ้าว่ามันกี่ตัวกินเบิดไปยะ หญ้ามันเท่าไหร่ใหญ่เนาะพี่น้องมันยัง น้อยอยู่ ลกกำลังหยาเนาะจังนี้
มาจ่อบานานี่ มาจ่อบานานี่จ้ะมันมันม่านนะพี่เนาะ
จักหญ้าพี่น้อยเนาะ หญ้านี่ไข่กว่าหญ้าแบบอันนี้อยู่จังมากุกใหญ่ๆอย่างเงี้ย นี่หญ้านี่ไอ้กุกใหญ่ๆบัดแล้วเนาะพี่น้อง
ห้ามตัวเลาะเบิ่งเด้อมาแล้วมันหัวได้หน้าให้นี่นะเฮ็ดหมอการน้ำนะ
การน้ำหัวอยู่หน้าไห้นี่เนาะมันบ่มีน้ำไห้อื่นยังมีพี่เนาะ
อืม
อ่าพี่น้องมาเนี่ยจำพ่อเนาะมันอันนี้อีหลีหน้าหัวอีหลีมันเนี่ย ไห้นี่ก็จนเคี้ยวเนาะไห้ของของกระเจ้าเนาะพี่เนาะ
อุ้ยไปเลยเลยค่ะ
หุยน่ะไปเลยพี่เนาะ นี่ นี่ น้ำมันหัวลงนี่เนาะพี่เนาะมันเป็นหูเลยมันถังมาเนาะ น้ำหัว ขนาดหัวพี่เนาะ ไปวันนี้พี่น้องเสียงพ้นน่ะเสียงอามาแล้ววันนี้เสียง เสียงพ้นมันตกอันนี้มาพี่น้อง มันน่ะบ่ทันละมาเหาะเนาะเสียงน่ะโอ้เพิ่งสิแห้งแห้งเลยเนาะ ว่ามืดพ้นนะตอนนี้นะ พอดีลก ลกอันนี้เนาะพี่น้อง ลกแข่งพ้นแห่งอันนี้เนาะ แห่งมีแห้งพี่น้องบ้านนี้ ลมพัดมาโอวีวีแล้วนี่โคตรเย็นเลยพี่น้อง โอ้ หมอกขึ้นมาแล้วมันเนี่ย ซึ่งสีแห้งเนาะ พี่น้องเสียงมาแล้ววันนี้ใกล้สิมาฮอดแล้วเนาะ วันนี้ ขาวๆมาแล้วเป็นขาวๆมาแล้ววันนี้ ตายบัดนี้ ฝนมาแล้วบัดนี้ คือสิแห้งเนาะพี่น้อง พี่น้องมาฮอดแล้วนี่ฝน มันหาบ่แห้งพอได้เนาะปลายมันพี่น้องเนี่ย ทางแม่ใหญ่เรือเพิ่นก็ลุกอยู่นะแข่งฝนเลยเพิ่นน่ะ เอ่อ กายเย็นบ่อยากพี่น้องหนาวบ่อยากเบิ่งนี่เทั้งฝนเทั้งลมเนาะ ลกแข่งฝนเลยเนาะตอนนี้ มันตกบ่แห้งพอได้เนาะพี่น้อง ปลายมันอันนี้นะ แถวกุกมันก็แถวพุ่นบ่ยักแถวใต้อยู่พี่น้อง นะหน้าเฮาก็โคตรงามเลยเนาะ
หน้าบ่มีคุณพี่น้องเอ้ย เอาแต่พูดน้องคนแหงบ่เฮ็ดมันสามปี
โอ้ยเฮ็ดสามปีแล้วนะไอ้เนี่ยนะเออ ให้ หน้าน้องทองพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดใส่เก่า
ปีของกี่ก็เจ้าหวานเอาบ่ปีของกี่นะ หวานเอาเท่าใด <laughs> หวานเอา โคตรบ่งามเลยแหละหวานน่ะพี่น้องมีแต่หญ้าเกิดเต็มอยู่เนาะขี้คร้านเกี่ยวอีกบ่ห่วงว่า ดำเอาน่ะคืออยู่ มันก็บ่ได้ลกหญ้าแถมมันได้ข้าวหลายอีกพี่น้องมันคุ้มค่าเนาะ หว่านเอาบ่คุ้มค่าซ้ำบ่ห่วงว่า
แต่ว่าโลกก็บ่เป็นเลย กะกะ
ขี้คร้านลกหญ้าซ้ำผู้เขาเจ้าบ่ทันแล้วเสียทั้งพุ่นน่ะยังไถนาดำอยู่พี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วบัดนี้พี่น้องฝนก็ตกแต่แถวบ้านเนาะบ่ตกแถวไร่นาแถวนาพี่เนาะ พู้ มีแต่ขาวๆผู้แถวบ้านเราพู้ ตกแต่แถวในบ้าน แถวทุ่งไร่ทุ่งนาบ่ตกเลย มันหยิบเนาะพี่น้อง พี่น้องไร่นี่บ่ทันได้แล้วเนาะพี่น้อง ฝนกำลังหยิบอยู่ตอนนี้ล่ะ ไร่นี่มันหลายเนาะไร่หญ้ามันหลายไร่นี่ ที่แข่งฝนไปเลยพี่น้อง เย็นเนาะ เย็นไปเลย
อืม
ฟ้าก็ดำมา ไก่แล้วให้หนึ่งแล้วเนาะ ให้นี่หญ้าหลายกว่าหมู่เนาะพี่น้อง หญ้ามันหญ้าเพิ่นน่ะ ฝนก็ตกอยู่ปอกแปกปอกแปก ทางมีใหญ่เรือเพิ่นก็เอาเอาหมวกอันนี้อยู่เนาะพี่น้องเอาหมวกอัดเมียนเพราะว่ายามันถือฝนโทรศัพท์เรา มาวันนี้พี่น้อง ให้นี่บ่พ่วงลกคนเดียวเนาะให้นี่เนาะ ใกล้สิแล้วยังเหลือน้อยเดียวพี่น้อง นี่ ผักหญ้าบ่หลายตัวให้น่ะเนาะหญ้าอันนี้หญ้าใหญ่พี่น้องมันจังลกสำบายเนาะให้นี่เนาะ ให้นี่มันลกสำบาย แม่เลือยังบ่ทันแล้วอยู่ให้นั่นพี่น้อง บ่พ่วงสิแล้วแล้วให้นี่ นะยังเหลือแต่น้อยเดียวแถวนี้เนาะ เหลือแต่แถวนี้ หญ้า ฝนก็ยังเงียบอยู่ตอนนี้นะ ตอนนี้ก็สี่โมงสี่โมงปลายแล้วพี่น้อง ตีกลองมันเนี่ยตุ้มติมตุ้มติมอยู่ แล้ววันนี้ให้ของบ่พวงพี่น้อง แล้วให้หนึ่งแล้วของบ่พวงนะ มีเหลือเพิ่นยังลกอยู่เนาะให้นี่มัน หญ้าหลายเนาะพี่น้อง ให้ของบ่พวงยังบ่หลายปานใด มันลกง่ายอยู่เพราะว่าหญ้ามันใหญ่ หญ้ามันกกใหญ่อันนี้กกน้อยๆนะหยิบก็ยังยากพี่น้อง เพื่อสิลกได้เบิดเนาะ มาวันนี้พี่น้อง บ่ห่วงลกซอยเพิ่นใกล้สิแล้วแล้วยังเหลือจุ่มเดียวในหั้นเนาะ นะ เหลือจุ่มเดียว ฟ้าก็ดังแล้ววันนี้พี่น้อง โอ้โห ฟ้าฮ้องสั่งแล้ววันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้ามักก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องบ่พ่วง สองสามเด้อพี่น้อง สบายดี